ฟันเนี่ยถูกการใช้งานไปเนาะมันก็มีการสึกมีการเปลี่ยนสีเนาะสองสีเนี่ยต่างกันชัดเจนในฟันบนและฟันล่างเห็นไหมเราก็จะใช้วิธีการฟอกสีฟันเพื่อ boost ให้ฟันล่างเนี่ยสว่างขึ้นมาสักหนึ่งเฉดในกรณีที่เราได้รับการทำครอบฟันหรือสะพานฟันในตำแหน่งฟันหน้ามาเป็นเวลานานๆนะครับแล้วก็ใช้งานควบคู่กับฟันธรรมชาติของเรานี่แหละนะครับตัวที่เป็นครอบฟันเนี่ยที่เป็นเซรามิกเนี่ยมันมักจะไม่ค่อยเปลี่ยนสีไม่ดูดสีสีก็แทบจะไม่มีการเพี้ยนไม่มีการเปลี่ยนเลยในขณะเดียวกันกับที่ฟันธรรมชาติเนี่ยจะมีการดูดซึมสีอาหารนะครับทำให้มีการ drop ลงของสีเคสที่เป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยนะครับจะเห็นว่า ในตำแหน่งฟันบนเนี่ยนะครับมาอ้าปากเล็กน้อยนะครับ ตั้งแต่ฟันด้านหน้าเนี่ยตั้งแต่ซี่นี้นะครับไปจนถึงซี่นี้เนี่ยเป็นสะพานฟันนะครับทำมาประมาณสามสิบปีได้แล้วนะครับผมสีเขาเนี่ยตอนทำมาตอนแรกเนี่ยนะคุณหมอเขาก็เลือกให้เป็นสีประมาณสัก เอ สาม แต่พอเวลาผ่านไปเนาะมันก็ยังคงเป็น เอ สาม อยู่นะในขณะที่ฟันเนี่ยถูกการใช้งานไปเนาะมันก็มีการสึกมีการเปลี่ยนสีเนาะถ้าเทียบเป็นสีมันจะไปประมาณแถวๆสัก เอ สี่ แล้วดังนั้นสองสีเนี่ยต่างกันชัดเจนในฟันบนและฟันล่างเห็นไหมนะครับกรณีแบบนี้เนี่ยเราก็จะใช้วิธีการฟอกสีฟันเพื่อ boost ให้ฟันล่างเนี่ยสว่างขึ้นมาสักหนึ่งเฉดอันนี้คือสีฟันที่ทำเป็นสะพานฟันเมื่อสามสิบปีก่อนอันนี้คือสีฟันธรรมชาติณปัจจุบันนะครับเดี๋ยวเราลองดูว่าหลังจากฟอกแล้วนะครับเป็นอย่างไรโอเคอันนี้ก็หลังจากเราฟอกสีฟันไปแล้วด้วย การฟอกสีฟันด้วย ZOOM System นะครับจากตอนแรกเนี่ยสะพานฟันคนไข้นะครับดูค่อนข้างแบบค่อนข้างขาวกว่าฟันธรรมชาติเนาะถ้าจำได้คือเราเทียบเอาไว้ด้วยสี เอ สาม นะมันก็ยังคงเท่าเดิมเนาะเพราะเราฟอกสีพวกครอบฟันพวกสะพานฟันไม่ได้อยู่แล้วเนาะ แต่ในฟันล่างที่ตอนแรกที่เราเทียบไว้เป็นสี เอ สี่ อ่ะ ถ้าจำได้นะเนี่ย ตอนนี้สี เอ สี่ ไม่ใช่ละข้างล่างมันขยับขึ้นมาเป็นแถวๆอาจจะใกล้เคียงกับ เอ สาม มากขึ้นด้วยซ้ำหรืออาจจะสว่างกว่าเล็กน้อยดังนั้นเนี่ยในกรณีที่เราต้องการจะแก้แค่สีเนี่ยการฟอกสีฟันเนี่ยเป็นการแก้ที่ตรงจุดที่สุดเราได้สีฟันบนและล่างที่ค่อนข้างแล้วก็ใกล้เคียงกันมากขึ้นนะ นะแต่ถ้าเกิดต่อไปยังมีความต้องการที่จะแก้ปัญหาเรื่องของรูปร่างฟันคราวนี้เราถึงจะวางแผนในการทำพวกการอุดฟันหรือการทำวีเนียร์หรือครอบฟันเนี่ยค่อยแก้ให้ตรงจุดอีกทีนึงแต่บางทีคนไข้อาจจะพอใจแค่พอสีเหมือนกันแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรต่อนะครับก็แค่นี้ก็จบ